สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เชฟเล่สอนอาหารไทยนะครับพาเมนูสมัยใหม่ 2020 เลยนะฮะ 2020 นะมาพร้อม อู่ฮั่นเลยนะฮะ ยำมะม่วงหวานสมุนไพรนะฮะเป็นยำมะม่วงหวานสมุนไพรเป็นเมนูที่เชฟเล่ได้คิดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้นะเป็นเมนูใหม่ล่าสุดของเชฟเล่นะฮะเรามาดูส่วนผสมยำมะม่วงหวานสมุนไพรกันเลยครับ ง่ายๆครับ กุ้งสดครับนะฮะมะม่วงครับน้ำม่วงนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ก็ได้นะฮะแล้วก็มี มิ้นท์ครับหรือว่าใบสะระแหน่นะฮะมะนาวครับตะไคร้ครับใบมะกรูดครับพริกขี้หนูครับหอมแดงครับนะฮะแล้วก็เครื่องปรุงมีน้ำตาลเกลือและมะนาวนะฮะโอเคเราดูส่วนผสมกันเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเราไปทำกันเลยครับ New Normal ครับ ไปครับเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งไปก่อน กดไลค์ subscribe ให้เชฟเล่ด้วยนะครับ โอเคครับเราหั่นออกมา2ซีกนะฮะ โอเคครับทำไมผมใช้มะม่วงสุกเพราะช่วงนี้หน้ามะม่วงโลก็ไม่กี่บาทนะฮะแล้วก็ทำไมผมต้องเอาพวกสมุนไพรมาใส่เพราะมะม่วงมันหวานนะฮะทำไมผมต้องใส่ใบสะระแหน่ใส่ใบมะกรูดหรือว่าใส่ตะไคร้หรือว่าใส่หอมแดงนะฮะใส่มะนาวเพื่อตัดความหวานของมะม่วงนะฮะให้มันกลมกล่อมนะฮะโอเคนะฮะเรามาดูดัดแปลงของเชฟเล่กันต่อครับวิธีที่เชฟเล่จะทำให้ดู นะฮะ เพื่อนๆเอาออกเลยครับโอเคครับนะฮะ อันนี้เราก็ตั้งไว้ตรงนี้เลย โอเคนะฮะ ต่อไปนะฮะ พอเราได้มะม่วงมาแล้วนะฮะเราก็มาทำน้ำยำนะฮะ น้ำยำนี้ก็ง่ายๆครับนะฮะ ผมใช้ มะนาว ลูกเดียวพอนะไม่ต้องเยอะ นะฮะ เพราะมันเป็นอาหารรู้สึกว่าจะกึ่งเฮลตี้นะตัวนี้นะฮะ นะฮะ ปุ๊บนะฮะแล้วใส่เกลือ ประมาณสักหยิบปลายมือนะหรือว่าประมาณครึ่งช้อนชา นะใส่ไปเลยฮะนะฮะ น้ำตาลครับทำไมผมถึง น้ำตาลประมาณ1ช้อนชานะฮะแล้วก็2ช้อนชาถ้าใครไม่ใส่ก็ได้นะฮะ ครับผมนะฮะ เสร็จแล้ว คุณก็ ให้มันเข้ากัน นะ ผ่ากุ้งนะฮะผ่ากุ้งออกไป เหมือนเดิมครับเชฟเล่ทำอะไรแบบ ง่ายๆนะฮะ กุ้งนี้ก็ต้องสดนะฮะล้างให้สะอาดนะฮะ เป็นเมนูใหม่นะครับตัวนี้นะฮะเพื่อนๆจะไปลอกเลียนแบบก็ไม่ว่าอะไรนะฮะ เวลาไปเทสอาหารอะไร ได้นะตัวนี้ แต่ต้องซื้อมะม่วงไปเองนะฮะ บางสถานที่เขาไม่ให้ใช้นะฮะ ครับผม คุณก็ลวกกุ้งนะฮะ ครับผม ลวกกุ้งนะฮะ ลวกมันสะดุ้งนะฮะอย่าให้มันสุกมากนะฮะ พอครับ ปิดแก๊สครับใส่จานเสร็จแล้วก็ ตอนนี้คุณมาหั่นมะม่วงนะฮะ มะม่วงที่เราหั่นเราฉีกออกมาเมื่อกี้นะฮะ แล้วแต่นะฮะจะหั่นเต๋าใหญ่เต๋าเล็ก ครับผม เอาหางออกครับปุ๊บโอเค นะฮะ เสร็จตรงนี้นะคุณก็ใส่ ตะไคร้ลงไป หอมแดงลงไป ใบมะกรูดลงไป นะ ส่วนพริกขี้หนูนะครับคุณก็ซอยนะ ใส่ไป นะฮะ ไม่ต้องเยอะครับ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วนะคุณก็เอา กุ้งใส่ไป หั่นเตาครับ ใช้กุ้ง5ตัวพอนะฮะ โอเคครับแล้วคุณก็คลุก นะฮะ คลุกมันเข้ากันนะ ปุ๊บนะฮะแล้วคุณก็มาเอาใบสะระแหน่ นะ ซอยลงไป โอเค ตอนนี้คุณก็เอามะม่วงใส่ลงไปเลยครับ 2 3นะ เรียบร้อยครับ ใส่ใบสะระแหน่ฮะ โอเคครับ เสร็จครับผมนะเราก็มาดับจานกัน นะฮะ ดับจานเชฟเล่ก็ใส่ไป หลังจากที่ผมจัดจานเสร็จแล้วนะฮะมันจะออกมาสไตล์นี้นะครับเพิ่มคุณค่าลูกนี้นะฮะมะม่วง35 บาทนะฮะกุ้ง36 บาทนะผมจะขายจานนี้490 บาทบวก service ครับนะฮะเสร็จแล้วครับเชฟเล่ดีไซน์นะยำมะม่วงกุ้งสดสมุนไพรนะฮะหรือว่ายำมะม่วงหวานกุ้งสดสมุนไพรนะฮะแล้วแต่เพื่อนเพื่อนพาไปตั้งชื่อเอาเองนะเชฟเล่ดีไซน์ออกมาสไตล์นี้นะครับเราไปชิมกันครับ สุดยอดครับนะฮะ ผมว่าแนะนำนะ หามะม่วงที่มันสุกแบบเปรี้ยวๆอ่ะอย่าให้มันหวานมากนะสุดยอดเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เชฟเล่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสู้ๆครับ New Normal ครับ อร่อยเอาตากล้องเอาไหม กินบ้าง